ติ๊งต้องทัวร์วันนี้ติ๊งต้องทัวร์พามาดูที่เล่น หิมะนะคะ
ไม่มีหิมะ
วันนี้เรามาเล่น
มีแต่ก้อนหิน
แดดค่ะ แถวที่เขาเล่นหิมะนะคะ ตอนนี้ทางผ่านนะคะตรงนี้เป็นในเมืองนะคะเนาะ
สโนลม
ในเมืองข้างหน้าก็ไม่ใหญ่เตียนั่งค่ะ
อ่า
วันนี้ใหญ่เตียเป็นเจ้าของรถมานี่
เออเดี๋ยว เดี๋ยวหนูบอกให้ บอกบ้านมันอยู่ไหน
บ้านมันอยู่ร้านพิซซ่าข้างบน บ้านอริดหน่อยลิงกัง
เนี่ย ไปเนี่ยบ้านมัน
เขาอยู่ยาลาบูเหรอ
อยู่ข้างบนร้านพิซซ่า
หนูคิดว่าอยู่สามลิเกน
นี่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 
นี่บ้านอริดอยู่ข้างบนหลังสีแดงนี่จ้ะ
นี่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 ประตูสีขาวเนี่ยเปิดไปเลย
หัวริมนี่ค่ะริม ห้องข้างบนด้านริมด้านนี้
เออเปิดขึ้นไปเลย
อยู่ข้างบนมีทั้งหมด3ห้องห้องเช่าเขาน่ะ
ในบ้านพี่เจียม เจียมเนื้อเจียมตัวเด้อรถ
ไปสิคะ
บ้านพี่เจียม
ยายเจียม เข้าซอยนี้เหรอ
บอก
เอาเขามาอยู่ที่นี่เหรอฮูฟอร์ดมี
ใคร
ยาลาบูเหรอ
ใคร
บ้านนับบีบีอ่ะ
ก็พี่บีเขาอยู่นี่ตั้ง 3ชาติแล้วลูก
เออ นี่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  บ้านพี่เจียมเนี่ยหลังนี้แล้วหลังนู้นวะสองหลังนี่แหละ
น่ะเอาให้มั่วจะชี้มั่ว ชี้ไปชี้มาเป็นโบสถ์นะเนี่ย
ไม่ใช่ลูก นี่หนูเอาแมวมาตอน มันไม่ติดตัวเมียแล้ว เออหลังนั่นแหละสีเหลืองแหละ
เดี๋ยวก็จะถึงทางแยกบ้านเพื่อนพ่อใหญ่ ขวามือ
แล้วเดี๋ยว
ไปข้างหน้าก็จะเป็น
วันนี้เจอป่ะไม่รู้ขวัญเคยเจอเขาป่ะวะ
เขาชวนให้มาอบเซาหน้าบ้านเขาอยู่
หนูเห็นเขาเดินไปที่นู่นนะ ใคร
ชุดขาวอะ
เออเคยเห็นเขาเดินไปซาวิเกนอยู่
ชุดขาวนะ
เออ
โอ้ยไม่งั้นจะให้แม่ยายน้อย
เขาเดินไปซาวิเกนอยู่
เขายิ้มแล้วเขาบายบายเขาไอ้นั่นเราด้วย
เออหนูเห็นแกเดินไปซาวิเกนอยู่
อะไร นักบวชเหรอ
ไม่ใช่แกชอบชุดขาวผัวแกตายแล้ว แกเผาบ้านเผาอะไรหมดเลยแกช็อก
โอ้ยตาย
แล้วแกสติไม่ดีไปเลยแล้วแกไม่ใช่คนที่นี่แกเป็นคน โนเวีย แล้วไปมาแกก็ต้องมาอยู่ในนี่ไง
โนเวีย อะไรโนเวีย
โน ไอโนอะไรโนเวียละเอออันนั้นอะ
น่าจะพาไปดูกังหันแต่มันต้องขึ้นไปอ่ะ
ไปอีกเดี๋ยวแม่รู้ไปนะ
เถียงกันอย่าเถียงกันจ้ะ
ไม่บอกไปอีกแม่รู้
ไปเลยร้านอาหารไหมล่ะ
บอกกังหันกังหันกังหัน
แต่มันไปไหนแม่จะไปถึงภูเขานู่นเลยเหรอตลกว่ามันต้องขึ้นไปทางบนยอดอ่ะเนาะ
ไม่ตลก
แถวนี้มันโล่งดีเนาะบรรยากาศเนาะ เหมือนตอนทางฉันขึ้นไปเหนือเลยว่ะอากาศมันดีๆนะแถวเนี้ย
ก็เหมือน
โอ้แถวนี้ครูที่สอนฉันก็อยู่นี่นะเว้ยก่อนจะถึงกรุงสแบร์ที่
เออ ไม่ใช่น้อย
ครูที่สอนอยู่เฮิร์กโบอ่ะ
เออ แม่ใหญ่น้อยเคยเรียนกับพม่าชื่ออะไรนะหนูลืมละ
เบิ่งบรรยากาศข้างทางได้จ้ะพี่น้อง
แล้วก็ เขาบอกอีกคนหนึ่งที่ ตูนวิกใครอ่ะคนไทย
ใคร
เขาบอกมีอีกคนหนึ่งตูนวิก
ไม่มีมีแต่ไอ้ปู
หนูว่าไม่มีนะ
สตุรวิกไม่มีมีกัญญาไงกัญญาอยู่อักซ์มาบี
ก็บอก ต้องใส่นะ
แน่กัญญาอยู่ฮัมมาบีโอ้ โลกประหลาด ตั้งฉายาโลกให้ฉันอย่างรุนแรง เปลี่ยนเพี้ยนไปเรื่อยๆเอาเหอะเอาเหอะเอาสบายใจไปเหอะ
เดี๋ยวก็เรียก
ฟังเป็นเออหูอูหูอื้อ ดีนะออกคำว่าหูไม่เป็นอย่างอื่น แถวนี้คอกม้าเยอะเว้ย บรรยากาศงามพี่น้องยังมือแรงนะจ๊ะ6 โมงแล้วมั้งนี่
กี่โมงละ
5:45
ได้แล้วกลับไปบ้านยังจะไปลวกเห็ดโอ้ยคืนนี้ตอนไหนจะได้นอนเจ้าคะ
พรุ่งนี้ก็ไปเรียน
เออพรุ่งนี้ก็ไปเรียนตายแล้วค่ะ งานหนักมากเลยนะคะไปไถนาพรุ่งนี้ ได้เวลาไถนาอีกแล้ว แถวนี้ไม่น่าจะมีเห็ดเลยว่า
ใช่หนูเคยมาดู
แต่ว่าต้นบลูแบร์ไม่มีเด้อ
แต่ว่าหนูมากับอีเฉิมนวดนั่นเนาะ